มีนาคมวันรถไฟ เชิญไปที่หัวลำโพง ชมนิทรรศการเกียรติภูมิการรถไฟ จากอดีตที่ยิ่งใหญ่สู่ยุครถไฟพัฒนา มีถึง 8 เมษายน เสาร์ที่ 31 มีนาคม ย้อนสู่อดีตประทับใจ นั่งรถไฟรถจักรไอน้ำจากหัวลำโพง สู่ทางรถไฟสายประวัติศาสตร์ไทยพม่า พาไปดูรถจักรไอน้ำใหญ่ที่สุดในโลก ข้ามสะพานแม่น้ำแคว ผ่านถ้ำกระแส ไปร่วมมหกรรมรถจักรไอน้ำที่วังโพ สอบถามรายละเอียดได้ที่สถานีรถไฟทุกแห่ง
ผ่านมา ผ่านไป หรือหัวใจไม่เคยหยุดพัก เสาะหาเรื่อยมาความรักรัก ได้ประจักษ์แล้วเลยพ้นไป จะมีสักคน บ้างไหมคนที่ยอมมอบใจ ด้วยรักเข้าใจความหมายหมาย เหนือความใครดับไฟปรารถนา
จากอดีตที่ยิ่งใหญ่สู่ยุคสู่ยุค
เลยพ้นไป จะมี